มีตัวตันอยู่ด้วย
เออเอาใส่
ใส่เลยใส่เลยโอ้พี่เบิ้ลได้แล้ว
ในนั้นนะ ใส่น้ำด้วยใส่น้ำด้วยสิ
โอ้ไหนดูสิ ว้าวพี่เบิ้ลได้แล้วหนึ่งตัวตาโตๆเลยค่ะ
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่ไบเบิ้ล ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ โอ้ตอนนี้พี่ไบเบิ้ลน้องเบลล่ากำลังจะพาเพื่อนๆมาชมสัตว์เลี้ยงนะคะ น้องจับสิ จับหัวเบาๆ ไบเบิ้ลไม่ต้องกลัว มันไม่ดุแสดงว่ามันไม่ดุเขาเอามันมาแสดง พี่เบิ้ลไปซื้ออาหารหนูแฮมสเตอร์มาแล้วมันคืออะไรอะคะ
แครอท
แครอทป้อนเลยป้อนตัวไหนดี มันดึงไปแสดงว่ามันหิว พี่เบิ้ลมีขวดนมด้วยขวดนมมาทำอะไร
ไม่รู้อะ
โอ้เดี๋ยวไปป้อนแพะใช่ไหมคะไปเราไปป้อนแพะกันต่อเลยค่ะ น้องให้อาหารแพะอุ้ยมันหิวค่ะ อุ้ยอุ้ยหิวมากแพะหิว
หมดแล้ว
อย่างไวเลยอ่ะ
ไอ้ตัวนั้นที่กินไว้
โอ้สงสัยแพะจะหิวค่ะลูกกินแบบ เยอะมากเลยค่ะดูสินะโอ้ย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  ใจเย็นๆไม่มีแล้วหมดแล้ว อันนี้น่ารักจังเลยค่ะน้อง
ขาวแต่เป็น
เออมันเป็นแพะเด็กไงเขายังไม่ออกไงเฮ้ยแต่ตัวนั้นขนปุยมากเลยค่ะ
มันคุยน่าจะ10แล้วนะคะ
โอเคตอนนี้เราเหลือแครอท
อันนี้มันรอกิน
<laughs> ตัวนี้มันรอเราอยู่เนี่ยตัวนี้เห็นไหม ปลาเหลือแครอทเราเอาแครอทไปให้กระต่ายไหมคะเด็ก
เหลืออันนี้เอาไปให้
ค่ะ
ๆไป เร็วเจ้ากวางน้อยคงจะหิวแล้วค่ะ พี่เบลล่า พี่ไบเบิ้ลล่ะ โอ้พี่ไบเบิ้ลได้อะไรมาคะ
ตักปลาไม่ปลาขาครับ
อุ้ยที่ตักปลานะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกสมาธิกันโดยการ
ตักปลา
ตักปลาข้างหลังใช่ไหมโอเคหนูไปนั่งรอเลยค่ะ โอ้เด็กๆคะมันมีตั้ง2 บ่อ พี่ไบเบิ้ลต้องตักเบาๆมือนะคะลูกไม่งั้นน่ะกระดาษมันจะขาดนะ เฮ้ยยังอย่าพึ่ง ต้องรอให้ปลาไปก่อนเดี๋ยวรอให้ปลาไปหาก่อน
นี้นะมีเยอะข้างนี้มันไม่มี
ไหนพี่เบิ้ลเล็งตัวไหนไว้
เดี๋ยวก่อนค่อยๆรอก่อนให้เพื่อน่ดูก่อน
ค อยๆรอก่อนนะคะ มันขาดง่ายมากเลยนะกระดาษเนี่ยค่ะพี่ไบเบิ้ล ลองได้ยังลองเล็งสิ
ด้านนู้นอ่ะพี่เบิ้ลอ่ะ
ถ้าได้แล้วก็ตักเลย
ไว้ก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยน้องเบาๆเบา
เอ้ย
เบาๆนะ <laughs> มันขาดนะ
ขาดแล้วค่ะเห็นไหม มันต้องเบามือมากขาดแล้วไว้ในตะกร้าให้เขาลูก
เอาไว้ในตะกร้าเลย
ตัวตายอยู่ด้วย
เออเอาใส่
ใส่เลยใส่เลยโอ้พี่เบิ้ลได้แล้ว
ในนั้นนะ ใส่น้ำด้วยใส่น้ำด้วยสิ
ตักน้ำใส่ให้มันด้วยโอ้โหพี่เบิ้ลได้แล้วนะคะ1ตัว โอ้ไหนดูสิ ว้าวพี่เบิ้ลได้แล้ว1ตัวตาโตๆเลยค่ะ
ไอ้ไม่จะใส่อีกตัวหนึ่งไหมเดี๋ยวกัน น้อง
น้องถือให้พี่ไบเบิ้ลค่ะ
เบาๆค่อยๆ
โอ้พี่เบิ้ลถ้าพี่เบิ้ลตักอีกทีพี่เบิ้ลต้องเบามือมากๆ
อ่ะเดี๋ยวพี่ถือให้มา
ได้ไหมไม่ได้แล้วตักได้แค่ครั้งเดียวลูกไม่เป็นไร
เอาไปให้พี่เขาไปเอาไปให้พี่เขา
โอ้โห ได้ปลากลับบ้านแล้วพี่ไบเบิ้ล ไปเอาปลาไปใส่ถุงเลยเราได้ปลากลับบ้าน1ตัวนะคะ
น้องจะตัก
โอ้ของพี่ไบเบิ้ลอยู่ในถุงแล้ว
มันขึ้นมาอยู่แล้วแต่มันตัวใหญ่มันขาด
ขาดแล้วเพราะว่ามันตัวใหญ่นะคะไม่เป็นไร เราได้ปลามาเลี้ยง1ตัว พี่ไบเบิ้ลลองอีกสักครั้งหนึ่งซิว่าจะได้อีก1ตัวไหม นั่งเลยครับโอ้โห เล็งปลาตัวที่ชอบอย่าเอาปลาตัวใหญ่เกินไปนะคะเด็กๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไปเดี๋ยวพี่ขอตักบ้าง
โอเคเดี๋ยวพี่ตักให้น้องน้องรีบจุ่มเลย โอ้ยเดี๋ยวน้องขาดแน่ๆเลยอะค่ะ ปีจะช้อนตัวนี้มาแล้วค่ะเด็กๆได้ไหมได้ไหม เอ้ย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  ปีจะได้ไหม
ไม่ได้นะ
โอ้ยขาดก่อนใช่ขาดก่อน
มันนานไปมันเปื่อย ไปทำ
ไม่เป็นไรเราได้ตั้งหนึ่งตัวพี่เบิ้ลไปเอาผลงานพี่ไบเบิ้ลมาสิ นี่ไงผลงานของพี่เบิ้ลน้องเบล
มาโตด้วย
เฮ้ยเขามีให้อาหารไก่หัวปุกปุยด้วย เด็กๆอยากให้อาหารไก่ปุกปุยไหมคะ เอาลองหนูไปซื้อมาเร็วไปซื้ออาหารมาเร็ว เดี๋ยวลูก เดี๋ยวมันจะมาหาเองเห็นไหม พี่เบิ้ล นี่เห็นไหมมาแล้วมาแล้ว พี่เบิ้ลต้องหย่อนอาหารลงไปเดี๋ยวมันจะมาสับกินค่ะ โอ้ยเห็นไหมมาสับกินแล้ว